สวัสดีครับ ก็มีคนสอบถามผมนะครับว่าผมจะกลับประเทศไทยหรือเปล่านะครับ ก็อยากจะให้กลับไปช่วยพัฒนาประเทศนะฮะ ก็เป็นคำถามที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็วันนี้ผมจะมาตอบคำถามนี้แล้วก็เคลียร์ให้หายสงสัยเลยนะครับว่าผมเนี่ยมองยังไงบ้างนะครับสำหรับการกลับไทยนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็จะต้องตั้งคำถามย้อนกลับไปอีกเหมือนกันว่าอะไรที่ท่านคิดว่าสำคัญที่สุดในการที่จะพัฒนาประเทศ นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาประเทศไทยได้ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนบนโลกนี้ก็ตามนะครับ แล้วการพัฒนาประเทศเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักการเมือง นักการศึกษา หรือว่าเป็นหัวหน้าใครสักคนหนึ่งนะครับ คือเป็นใครก็ได้นะครับ แล้วจะต้องพัฒนาประเทศด้วยความถนัดด้านที่ตัวเองมีนะครับ ส่วนตัวผมผมมองว่าสำหรับผมนะครับ สิ่งซึ่งสำคัญที่สุดในการพัฒนาประเทศคือองค์ความรู้ที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็แรงบันดาลใจในการที่จะทำมันให้สำเร็จนะครับ ผมอยู่ที่ประเทศอเมริกาเนี่ยนะครับ ยังไม่มีแพลนว่าจะกลับที่ประเทศไทย ในขณะนี้นะครับ แต่ว่าในอนาคตผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทุกๆอย่างเปลี่ยนแปลงได้ แล้วผมก็ไม่เคยตั้ง เป้าหมายในอนาคตไว้นานขนาดไหนว่าผมจำเป็นจะต้องกลับตอนนี้ตอนนั้นหรือว่ายังไงต่อไปก่อนนะครับ เพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงได้ ผมยึดถือคติว่าทำตอนนี้ให้มันดีที่สุดนะครับ มีทุนเดิม ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามันต้องถึงเวลากลับไทยจริงๆ ตอนนั้นเราก็จะได้ทำทุกอย่างได้อย่างดี มีการเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ถามว่าตัวผมเนี่ยผมถนัดอะไรนะครับ คือถ้าจะให้ผมกลับไปประเทศไทยเพื่อที่จะเป็นหมอแล้วก็ทำหน้าที่รักษาคนไข้เนี่ยนะครับ มันก็จะมีมี กำลังความสามารถที่จำกัดถูกไหมครับ คือผมเป็นหมออยู่คนเดียวเนี่ยก็รักษาคนไข้ได้จำกัดจำนวน แต่ถ้าผมสามารถให้ความรู้กับทุกๆคนได้เนี่ยครับ ยิ่งให้ความรู้ได้มากเท่าไหร่เนี่ย โอกาสที่ทุกๆคนจะดูแลสุขภาพตัวเองได้ก็จะมีมากขึ้นไปเท่านั้น และผมถือว่าเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ผมสามารถทำได้แล้วก็พัฒนาประเทศได้นะครับ โดยทั่วไปการที่เป็นอาจารย์แพทย์เนี่ยนะครับ ก็พัฒนาแพทย์รุ่นใหม่ๆขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยดูแลสังคมนะครับ แต่ผมคิดว่าการที่ผมพัฒนาคนในสังคมขึ้นมานะครับ คนในสังคมขึ้นมาไม่ใช่พัฒนาแต่แพทย์อย่างเดียวนะครับ มันเป็นการเสริมสร้างทำให้คนใน สังคมเนี่ยมีความรู้นะครับ เท่าทันกับโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคที่ผมเชี่ยวชาญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคปอด โรคทางใน ไอ ซี ยู การนอนหลับ หรือว่าวิกฤตบำบัดต่างๆนะครับ รวมไปถึงการปลูกถ่ายปอด ภูมิคุ้มกันวิทยาเนี่ย พวกนี้เป็นเรื่องที่ผมมีความเชี่ยวชาญ และผมอยากจะให้ทุกๆท่านที่มาฟังเนี่ยมีความรู้ด้านนี้นะครับ การที่ท่านมีความรู้ ท่านก็เปรียบเสมือนมีอาวุธอยู่ในมือในการป้องกันดูแลสุขภาพท่านได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ผมถือว่ามันเป็นภารกิจอันหนึ่งซึ่ง เป็นการพัฒนาประเทศโดยการให้ความรู้กับทุกๆท่าน ไม่เฉพาะกับนักเรียนแพทย์ Resident หรือว่าเป็น Fellow นะครับที่มาเรียนกับผมเท่านั้นนะฮะการทำแบบนี้ก็จะทำให้ทุกๆคน มีองค์ความรู้ที่ถูกต้องนะครับแล้วนอกเหนือไปจากนี้ผมคิดว่า แน่นอนความรู้มันต้องมาคู่กับอะไรครับมันจะต้องมาคู่กับ ความแข็งแรงทางด้านร่างกายและจิตใจนี่จึงเป็นสาเหตุที่ผมพยายามทำ ตัวอย่างให้ท่านเห็นว่าตัวผมเองถึงแม้เวลาที่มีเนี่ยมันจะน้อยมากผมจะต้องดูแลคนไข้จะต้องทำงานเยอะผมก็ยังสามารถหาเวลามาดูแลตัวเองได้ดังนั้นท่านทุกท่านซึ่งมีเวลาน้อยกว่าผมหรือว่ามากกว่าผมหรือว่าเท่าผมท่านก็จะสามารถที่จะสร้างเวลาเพื่อที่จะดูแลตัวเองได้ครับผมก็เลยออกกำลังกายเพื่อ หนึ่งมันเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านด้วยนะครับว่าผมทำได้ท่านก็ต้องทำได้นะครับและผมมีการออกกำลังกายทำเป็นคลิปไว้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจเพราะว่าแรงบันดาลใจเนี่ยสำคัญที่สุดในการที่จะท่านจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าการที่คนไทยมีสุขภาพแข็งแรงเพิ่มขึ้นด้วยการออกกำลังกายการมีความรู้ที่ถูกต้องมีแรงบันดาลใจที่ถูกต้องเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับที่ผมจะสามารถช่วยพัฒนาประเทศในทางนี้ได้นะครับ อีกด้านหนึ่งซึ่งผมอยากจะแนะนำก็คือเรื่องของการวางวางตัวการใช้ชีวิตนะครับซึ่งผมคิดว่า ประสบการณ์ต่างๆที่ผมผ่านมาเนี่ยนะครับมันน่าจะพอมีประโยชน์ให้กับทุกๆท่านบ้างเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันถูกไหมครับผมประสบพบเจออะไรมาบ้างในชีวิตเนี่ยผมคิดว่ามันมีประโยชน์ผมก็จะเล่าให้ท่านฟังนะครับ ในช่อง YouTube ของผมผมจะไม่ได้พูดแต่เรื่องวิชาการอยู่ตลอดเวลานะครับท่านจะสังเกตว่าผมจะพยายามพูด เรื่องของโควิดเนี่ยนะครับจะมีเฉพาะวันจันทร์อังคารเป็นหลักนะครับอาจจะมีเพิ่มพฤหัสศุกร์เข้าไปบ้างแต่ว่าโดยทั่วๆไปพฤหัสศุกร์เนี่ยผมจะพยายามพูดโรคอื่นนะครับ เพราะว่าโควิดเนี่ยมันก็เป็นโรคอยู่โรคนึงแต่ว่าเราก็ต้องรู้ด้วยว่าคนเนี่ยเขาก็มีโรคอื่นที่จำเป็นจะต้องทราบด้วยผมก็เลยพูดตรงนั้นนะครับ นอกเหนือจากนั้นวันพุธเนี่ยก็จะพยายามพูดเรื่องอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกันวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องทั่วๆไปที่ไม่มีความเกี่ยวข้องไม่เครียดมากเพราะผมก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยมีสภาพจิตใจที่แข็งแรงสุขภาพจิตที่ดีนะครับเรื่องนั้นผมก็จะสอดแทรกเข้าไปด้วยนะครับอาจจะเป็นเรื่องของหลักการคิดต่างๆซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะดีนะครับท่านจะได้ลองเอาไปพิจารณานะผม ดังนั้น คำตอบเนี่ยก็คือผมอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนในโลกนี้ผมคิดว่าผมสามารถพัฒนาประเทศไทยได้นะครับโดยการที่ผมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับทุกๆท่านนะครับเหมือนกับที่ผมต้องการที่จะให้ครอบครัวให้ตัวผมเองแล้วก็ให้เพื่อนๆของผมเนี่ยได้รับรู้เป็นความรู้ที่ผมต้องการถ่ายทอดนะครับอันที่หนึ่ง อันที่สองผมถ่ายทอดเอ่อความแข็งแรงทางร่างกายนะครับผมต้องการให้ทุกๆท่านเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงควบคู่ไปกับความรู้และอันที่สามก็คือเรื่องของสุขภาพจิตนะครับผมต้องการทุกๆท่านเนี่ยมีสุขภาพจิตระบบระเบียบการคิดที่ถูกต้องที่ดีนะครับสามอย่างนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผมสามารถทำให้ท่านได้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการพัฒนาประเทศไม่ว่าผมจะอยู่ที่ใดในโลกนี้ก็ตามนะครับส่วนท่านซึ่งทำหน้าที่อื่นๆนะครับหรือว่าทำอาชีพอื่นมีประสบการณ์อย่างอื่นๆเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าท่านก็สามารถที่จะเสริมสร้างพัฒนาประเทศได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหัวหน้าคน ไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักการเมือง เป็น เอ่อ หัว เป็นหัวหน้าบริษัท หรือเป็นเจ้าของอันโน้นอันนี้ ท่านก็สามารถทำได้ ด้วยความถนัดที่ท่านมีนะครับ ทำในสิ่งที่ท่านทำได้ ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยยังไง มันก็เป็นการพัฒนาประเทศเราให้ก้าวหน้าต่อไปครับ ผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นคำตอบที่ผมคิดในใจแล้วก็คิดว่ามันสมบูรณ์ที่สุดในความคิดของผมนะครับ ท่านที่มีความคิดอย่างอื่นๆเนี่ยคิดว่าตัวเองไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้สำหรับประเทศชาตินี้ จริงๆมันไม่นะครับ ทุกๆอย่างมีประโยชน์หมดนะครับ พยายาม มองให้เห็นประโยชน์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มองให้เห็นว่าท่านสามารถทำอะไรให้กับประเทศชาติได้บ้างนะครับ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ท่านควรจะต้องลองดูนะครับ โอเค วันนี้ก็มาชี้แจงประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ